วันนี้จะมาลองจัดโปรโมชั่นเป็นแนวทางที่จะแนะนำให้กับคุณลูกค้าสัก 2 ทางเลือกนะครับ สำหรับตัวรุ่น นิสสัน อัลเมร่า เรามีมาให้2 choice 2 ทางเลือก ต้อนรับหน้าฝน ต้อนรับการเปิดเทอมแบบนี้นะครับผม ทางเลือกที่ 1สำหรับ ผู้ที่จะเน้นรถใช้งาน ใช้เงินออกรถน้อยๆ เน้นผ่อนสบายๆนะครับ ทางเลือกที่ 1 เรามาแนะนำเป็นรุ่นใช้งานเป็นรุ่น eCVT นะครับ พื้นฐานออปชั่นหรืออุปกรณ์ที่จำเป็นเกี่ยวกับการใช้งานของรถในรุ่น E นั้นมีมาให้ครบสมบูรณ์หมดแล้วนะครับผม แนะนำด้วยค่างวด 6,000 กว่าบาท ดาว 20%นะครับสำหรับโปรนี้เป็นการผ่อนแบบ Easy Pay ใช้เงินออกรถ 39,000 บาท ผ่อนเดือนละ 6,800 นะครับ 96 เดือน แต่ข้อดีของ Easy Pay เราผ่อนไป 60 เดือน เรามีเงินก้อน เราอยากจะปิดบัญชีก้อนสุดท้ายเราไม่เสียดอกเบี้ยนะครับผม ก็เท่ากับว่าใช้เงินดาวใช้เงินออกรถตามโปร 39,000 ผ่อนเดือนละประมาณ 6,800 ได้ค่างวดเบาๆ ได้เงินดาวน้อยๆ ตัวนี้ฟรีให้ครบทุกอย่างประกันทะเบียนพรบของแถมต่างๆ มีให้ครบสำหรับโปรรุ่น eCVT นะครับผม ถัดมาอีกหนึ่งรุ่นสำหรับคนที่มีกำลังและเน้นออปชั่น เราจะมาแนะนำอีกทางเลือกหนึ่งอีกโปรหนึ่งสำหรับรุ่น EL แน่นอนว่ารุ่น EL เนี่ยเสริมในเรื่องระบบช่วยขับขี่และระบบความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นมากับราคารถที่เพิ่มขึ้นมา แต่เรามาแนะนำในส่วนของทางเลือกโปรโมชั่น ดาว 39,000 บาทเช่นกันนะครับผม แต่โปรนี้เราจะทำผ่อนแบบปกติ 84 เดือน ใช้เงินดาว 39,000 นะครับ ผ่อนนานสุด 84 เดือน ค่างวดอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาท ในโปรรุ่น EL เรามาพร้อมกับโปรแกรมฟรีค่าบำรุงรักษา 5 ปีนะครับ ผ่อนอย่างเดียว ขับไปเลยยาวๆ 5 ปีเข้าศูนย์บริการที่ไหนก็ได้ ฟรีทุกอย่าง น้ำมันเครื่องไส้กรอง แหวนรอง กรองแอร์ กรองอากาศ น้ำมันเบรก ยันหัวเทียนรอบ 100,000 โลตัวนี้คือฟรีให้ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นรุ่น EL ใช้เงินดาว 39,000 บาท แน่นอนของแต่งของแถมมีให้ครบจบตามโปรเช่นกัน ไม่ว่าโจทย์ไหนที่เป็นตอบโจทย์ทางเลือกกับลูกค้ามากกว่ากันก็ลองไปเปรียบเทียบดูนะครับผมดาว 39,000 ทั้งคู่ เน้นค่างวดเบาๆ ก็เอารุ่น E 6,800 เน้นออปชั่น เน้นอุปกรณ์ เน้นการใช้สอยใช้งานที่ ตอบโจทย์ความต้องการอีกแบบหนึ่งสู้ค่างวดไหวก็ 39,000 ฟรีค่าบำรุงรักษาในรุ่น EL มิตรวัฒน์ครับผม รับเทิร์นรถทุกรุ่นทุกค่าย บริการจัดไฟแนนซ์และส่งมอบถึงบ้านทั่วไทย สนใจทักได้เลยครับ